เฮ้ยต้นน้ำพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมีบทบาทสำคัญอะไรในสมัยธนบุรีวะ
พระองค์เป็นแม่ทัพสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากนำทัพป้องกันศัตรูและปราบกบฏทำให้กรุงธนบุรีมีความมั่นคง เอ้ยนโม เหตุใดพระองค์จึงขึ้นครองราชย์หลังสิ้นสุดสมัยธนบุรี
เพราะบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย และพระองค์ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางให้ขึ้นเป็นกษัตริย์เพื่อฟื้นฟูประเทศ เฮ้ยไม่คิว พระองค์มีอิทธิพลต่อการปกครองและการทหารของกรุงธนบุรีอย่างไร
พระองค์ช่วยเสริมสร้างระบบปกครองและการทหารให้แข็งแกร่งพร้อมป้องกันภัยคุกคามจากศัตรูภายนอก
แปลรับชมวิดีโอเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ นั่นก็คือการมีอิทธิพลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีจนถึงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูกีตาร์ยินดีที่ได้มาร่วมพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ หนูขอเท้าความถึงช่วงเวลาในประวัติศาสตร์กันสักเล็กน้อยนะคะ ในช่วงเวลาปลายสมัยของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย บ้านเมืองได้เกิดการกระส่ำกระส่ายเกิดความขัดแย้งภายในจนกระทั่งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพศสองพันสามร้อยสิบค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้เป็นผู้กอบกู้เอกราชแล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีให้เป็นราชธานีค่ะ
ใช่ค่ะ ในช่วงเวลานั้นบ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาจักรี ได้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือพระเจ้าตากสินมหาราชในการฟื้นฟูบ้านเมือง
ค่ะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยได้สร้างคุณูปการต่อกรุงธนบุรีไว้มากมายเลยนะคะซึ่งเราจะมาดูกันทีละประเด็นเลยนะคะประเด็นแรกเนี่ยก็คือด้านการทหารพระองค์ได้เข้าร่วมรบสำคัญหลายครั้งเช่นการรบกับพม่าการปราบปรามก๊กต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในการรักษาความมั่นคงของกรุงธนบุรีทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ในด้านการทหาร พระองค์ทรงเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาดในการวางแผนการรบ ทำให้ได้รับชัยชนะในหลาย ๆ ครั้ง และด้วยความสามารถทางด้านการทหารนี้เอง ทำให้พระองค์เป็นที่เคารพนับถือของเหล่าทหาร
ค่ะประเด็นต่อมาก็คือด้านการเมืองการปกครองค่ะพระองค์เนี่ยได้ช่วยเหลืองานของพระเจ้าตากสินมหาราชในการบริหารบ้านเมืองแล้วก็ได้เป็นกำลังสำคัญในการร่างกฎหมายและฟื้นฟูระเบียบของสังคมด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ด้านการทหารแล้ว พระองค์ยังมีความรู้ความสามารถทางด้านการปกครองเมืองเป็นอย่างมาก พระองค์ได้ช่วยเหลืองานของพระเจ้าตากสินมหาราชในการวางรากฐานการปกครองของกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการสร้างความมั่นคงและความเจริญต่อบ้านเมืองในเวลาต่อมาค่ะ
ค่ะและในด้านศาสนาเนี่ยพระองค์ก็ได้มีส่วนร่วม ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่างๆอย่างเช่น การบูรณะวัดอารามต่างๆค่ะ
ค่ะ พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ และได้ทรงสนับสนุนการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ค่ะก็จากการกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อกรุงธนบุรีทั้งในด้านการทหารการเมืองการปกครองศาสนา
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่สำคัญที่มีคุณูปการต่อบ้านเมืองเป็นอย่างมากมาย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ในเวลาต่อมาค่ะ
ค่ะและเมื่อถึงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ และได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี
ค่ะ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของไทยเลยนะคะ พระองค์ได้ทรงสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นจุดศูนย์กลางของประเทศ และได้ทรงวางรากฐานการปกครองที่มั่นคง
ค่ะนอกจากนี้เนี่ยพระองค์ยังมีผลงานสำคัญอื่นๆอย่างมากมายเลยนะคะเช่น การชำระพระไตรปิฎกการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล และทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน
ค่ะวันนี้นะคะเราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง อิทธิพลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีจนมาถึงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย หวังว่าในวันนี้ท่านผู้ฟังทุกคนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ หนูหวังว่าการพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ